สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง อันนี้ก็สกู๊ป Predator กันนะครับ ที่ผ่านมาในวงการภาพยนตร์เนี่ยมันก็จะมีหนังที่แบบหนังดีเนาะแล้วก็มีหนังแบบปกติบ้างแล้วก็หนังไม่ดีบ้างนะครับ แต่ถ้าจะพูดถึงหนังดีเนี่ย หลายคนก็ที่แบบดูหนังทั่วไปเนาะก็จะมองว่าหนังดีส่วนใหญ่ไม่สนุกใช่ไหมแต่มันก็มีหลายเรื่องที่เป็นทั้งหนังดีและก็หนังสนุกได้นะครับ ถ้าอย่างสมมุติอ่ะถ้าเจาะจงอย่างในหัวข้อคลิปเนี่ยถ้าเกิดเป็นหนังแอคชั่นล่ะหนังแอคชั่นนั้นเนี่ยมันมีหนังที่ดีไหมคือแบบทั้งสนุกและเป็นหนังที่ดีไหมมีอย่างเช่นอ่ะคนเหล็ก2ภาคแรกมันมีเรื่องที่ดีไง story ที่ดีตัวละครที่ดีฉากแอคชั่นที่สุดยอด หรืออย่างในยุคสมัยยุค 2010 เป็นต้นไปเนี่ย เราก็จะมีทั้งแบบ Inception ของ Christopher Nolan The Dark Knight ไตรภาคใช่ไหมมีทั้ง story ที่ดีมีตัวละครที่ดีคอนเซปต์ที่ลึกล้ำนะครับ แต่ มันก็จะมีหนังอยู่บางจำพวกที่เอาจริงอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไปดูอันนี้เพื่อเอา story มันไม่จำเป็นต้องมี story ที่ซับซ้อนไม่จำเป็นต้องมีตัวละครที่แบบโอ้โหมี background character เยอะแยะอะไร และมันสามารถทำให้หนังนั้นเนี่ยทั้งสนุกและยอดเยี่ยมในเวลาเดียวกันได้เนี่ยเฮ้ยมันมีไหม ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะพูดว่าทำไมในมุมมองผมเนี่ย Predator ภาคแรกถึงเป็นหนังระดับ Masterpiece นะครับเรียกว่านี่คือหนังที่มี Simple Story ตัวละครไม่ต้องมี background อะไร แต่มาทำไมเนี่ยหลายคนย่องว่านี่คือหนังระดับ Masterpiece ยอดเยี่ยมเรื่องหนึ่งนะครับ สุดยอดในแอคชั่นตลอดกาลนะครับ โดยก่อนจะพูดเนื้อหาในคลิปนะครับ ช่องผมเนี่ยได้เปิดระบบสมัครสมาชิก 50 บาทต่อเดือนท่านจะชมคลิปใหม่ๆก่อนใครแบบ Early Access นะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามกันมานะครับ แล้วก็เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยจู่ๆในแอปธนาคารผมเนี่ยมีคนโอนเงินมาถึง 1,500 บาทนะครับ พอไปเช็คดูในแอปเนี่ย ก็บอกว่าเป็นชื่อของคุณนายทีปกรณ์นะครับ โอนจากต่างธนาคาร ซึ่งก็น่าจะเป็นเงิน donate นะครับ ถ้าเกิดเป็นเงิน donate จริงก็ขอบคุณมากๆครับ 1,500 บาทเนี่ย เพราะว่าเดือนนี้รายได้ผมน้อยมาก เนื่องจากผมหยุดทำไป คลิปไป1อาทิตย์น่าจะเป็นโควิดเนาะ ก็ขอบคุณนะครับ ซึ่งใครเนี่ยก็สมัครเนี่ยก็มาสมัครกันได้นะครับ แล้วใครเนี่ยอาจจะไม่มีเงินทรัพย์ขนาดนี้ต้องสามารถทำได้การกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะนะครับ ก็ขอบคุณท่านอีกครั้งนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันนะครับกับคลิปนี้จะเป็นการวิจารณ์ในมุมมองของผมนะครับ ว่าทำไมเนี่ยผมยกย่องให้มันเป็น Masterpiece นะครับ ปกติถ้าเกิดมองหนังที่ดีหนังที่ดีหนังที่สนุกเนี่ย มันก็ต้องมีความสนุกของหนังใช่ไหมถ้าเกิดเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์คุณภาพเนาะมี story ที่ดีมีตัวละครให้เราเนี่ยอินกับมันได้นะครับแต่ Predator เนี่ย มันไม่ได้มี story ซับซ้อนอะไร ตัวละครเรียกได้ว่าพูดตามตรงคือแบน ไม่จริงไม่ได้บอกว่าแบนเรียกว่าคือเขาไม่ได้โฟกัสตัวละครให้มีแบบ backstory หรือว่า อะไรแล้วรู้สึกว่าตัวละครเนี่ยมีภูมิหลังน่าสนใจด้วยซ้ำนะครับ และอะไรทำให้หนังแบบนี้ประสบความสำเร็จได้นะครับ อย่างแรกเลยคือคอนเซปต์ คอนเซปต์กับ story นี่คือมีความแตกต่างกันอยู่นะ คอนเซปต์คือเหมือนองค์รวมของหนังไงว่าหนังมันมีคอนเซปต์อะไรนะครับ ถ้าเกิดยกตัวอย่างหนังในยุคปัจจุบันเนี่ยที่มี เรียกว่าไงมีความคล้าย Predator คือมันไม่ได้มีในเรื่องที่แบบโดดเด่นอะไรมาก แต่มีฉากแอคชั่นที่มันโคตรสนุกนะครับ อย่างจอห์นวิก จอห์นวิกเนี่ย คนฆ่าหมาล้างแค้นคนฆ่าหมานะครับ เป็นนักฆ่าคนนึงที่ล้างแค้นเนี่ย มันก็ดูแบบ ถ้าเกิดดูจากคนภายนอกที่ยังไม่ดูจอห์นวิกเนี่ยพล็อตมันก็ดูแบบ ติงตองอะ แต่ในหนังเราก็เห็นว่า ถึงแม้เนี่ยอะเรามีดาราเคียนูรีฟมีนักฆ่าเก่งๆเนี่ยเขามี world building ด้วย มันมีโลกของนักฆ่าที่มันน่าสนใจนะครับเนี่ยคอนเซปต์มันน่าสนใจนะครับ ในหนัง Predator มันก็มีคอนเซปต์ที่น่าสนใจนั่นคือตัวเอเลี่ยนโดยตรงนะครับ ว่าเป้าหมายของมันเนี่ยมีความแตกต่างจากหนังแนวเอเลี่ยนมาโลก ในหลายเรื่องที่ผ่านมานะครับเรียกว่าเป็นคอนเซปต์เฉพาะของมันเลยนะครับว่าเฮ้ย มันมาที่โลกทำไมนะครับ อย่างที่ 2 ดารา ในยุคสมัยก่อนเนี่ยเรียกว่ายุคนี้หาได้ยากและที่สามารถขายดาราได้นะครับ อย่างปัจจุบันเนี่ยก็มีทอมครูซก็อาจจะมีเคียนูรีฟบ้าง แต่เคียนูรีฟเนี่ยหนังแกก็แบบมีขึ้นๆลงๆเนาะมีหนังที่ดีบ้างกับหนังที่ห่วยบ้างนะครับ แต่เรียกว่ายุค 80 เนี่ยหรือ 90 เนี่ยกลางๆอะนะเรียกว่าอาร์โนลนี่คือแบบโอ้โห คือดาราแม่เหล็กอะ เรามีดาราที่แกอาจจะไม่ใช่ดาราที่เล่นเก่งที่สุดในโลกอะไรไม่ใช่ดาราแบบออสการ์แต่ว่าเป็นดาราที่มีเสน่ห์อะนึกออกไหมมีเสน่ห์ทำให้นับกล้ามโตของแกนะแต่คือนึกออกไหมแกเป็นดาราที่เหมือนแบบเอ้ยเป็นดาราแม่เหล็กอะที่เขาพูดกันนะครับ คือตัวแกก็ถือว่าเป็นแบบ ยังไงอะสิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยอยากไปดูหนังเรื่องนี้ก็ดูปกดิ ชวาชเนเกอร์ Predator ซึ่งเข้าใจแหละว่าเขาต้องการปิดบังตัวนักล่านะไม่เป็นความลับก่อนนะครับดังนั้นก็จะต้องขายอาร์โนชวาชเนเกอร์ก่อน ก็ถือว่าเป็นการขายหนังที่น่าสนใจนะครับ และอย่างสุดท้ายถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะครับผู้กำกับ ถ้าเกิดเป็นหนังที่มี story ที่ไม่มีอะไรมาก บทไม่ได้ซับซ้อนอะไร ดังนั้นคนที่รับมือหนังเรื่องนี้ได้เนี่ยก็คือตัวผู้กำกับนะครับ ผู้กำกับก็ต้องรับโจทย์มาอะหนังแม่ง story simple นะครับ จะทำยังไงเนี่ยให้มันสนุกที่สุดนะครับ ซึ่งจอห์นแมคเทเนียนเนี่ยเรียกว่ายุค 80 เนี่ยแกคือแบบโอ้โหสุดยอดของผู้กำกับสายหนังบูนะครับ เราจะเห็นว่าหลังจาก Predator ภาคแรกเนี่ยในปีต่อมาแกกำกับ Die Hard ซึ่งเป็นหนังแอคชั่นที่ดีที่สุดตลอดกาลเรื่องหนึ่ง ซึ่งนั้นเนี่ยมันดีทั้งฉากแอคชั่นแล้วก็ดีทั้ง story ด้วยมี story ที่น่าสนใจปมตัวละครไงหนังนั้นเนี่ยเป็นครบองค์ประกอบของความเป็นทั้งหนังดี แล้วก็หนังแบบบล็อกบัสเตอร์ฉากสู้นะครับ แต่คราวนี้จะพูดถึง Predator ก่อนเนาะอะไรที่ทำให้หนัง Predator พิเศษนะครับ อย่างแรกเลยคือมันคือหนังหักสูตร จำได้ผมเคยทำคลิปแบบนี้มาก่อนนะหนังอวย Predator แต่คราวนี้ก็จะมาเจาะรายละเอียดแบบเต็มๆนะครับ นะฮักสูของ Predator เนี่ยเรียกได้ว่า ในยุค 80 เนี่ยมันคือยุคของหนังแนวแบบแอคชั่นบู๊ล้างผลาญที่แบบฆ่ามาคนเดียวหรือว่าฆ่ามาแบบหน่วยเดียวแล้วถล่มทั้งกองทัพโดยที่แทบจะไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะครับซึ่งช่วงองค์แรกของ Predator เรียกว่าโอ้โหมันคือหนังเทสโทสเตอโรนคือหนังแบบ บอกตัวว่าแม่งโคตรแมนอ่ะมันเป็นหนังที่โคตรแบบโคตรเท่อะมันคือหนังที่เท่มากนะครับแค่ฉากเปิดมาจับมือกับดิลลอนตัวคาร์เบเตอร์ก็ถือว่าแบบแจ่มแมวแล้วนะครับ You son of a bitch
You son of a bitch.
เรียกว่าคือแค่เปิดมาเนี่ยมันก็เป็นมีมได้แล้วว่าไอ้มีมท่าจับมือนั่น แล้วเราก็เจอว่าหนังเนี่ยบิวอัพอย่างน่าสนใจและมันไม่ได้น่าเบื่อด้วยนะครับและสิ่งที่ชมเนี่ยคือการกำกับของจอห์นแมคเทเนียนที่ทำให้เราเนี่ย สนิทกับตัวละครทีมอาร์โนได้โดยไม่ต้องไปดูปม backstory มาเลยนะครับ อันเนี้ยเรียกได้ว่าต้องขึ้นอยู่กับกลิ่นของผู้กำกับเลยนะว่าถ้าเกิดผู้กำกับทำไม่ได้เนี่ยเราก็จะไม่แบบผูกพันกับตัวละครอะไรเลยนะครับเพราะบางครั้งอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องรู้ backstory ทั้งหมดเพื่อผูกพันกับตัวละครนะครับเพียงแค่อ่ะตัวหนังเล่าเรื่องเนี่ยให้เราเนี่ยเอ้ยเห็นตัวละครมีปฏิกิริยาคุยต่อกันให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราสนิทกับตัวละครเหล่านั้นนะครับเหมือนกับที่เจมส์คาเมรอนเคยทำได้ในหนังก่อนนี้อย่าง Aliens ภาค 2 นะครับ Aliens เราก็จะเห็นว่าหน่วยนาวิกโยธินเนี่ย มันตายแทบทุกทีมแหละคือโผล่มาแบบ ชั่วโมงกว่าพวกเขาก็ตายเกือบยกทีมนะครับเราก็จะเห็นว่าการกำกับเจมส์คาเมรอนเนี่ย ทำให้เราเนี่ยต่อให้เราจำชื่อใครไม่ได้สักคนเนี่ยแต่เรายังพอจำกิมมิคเขาได้จำหน้าเขาได้ และพอเขาตายเนี่ยเราก็รู้สึกแบบตกใจอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วยิ่ง Predator เนี่ย ตัวคนในทีมมีน้อยกว่า Aliens และตัวละครแต่คนเรียกว่า ก็ต้องชื่นชมคนเขียนบทแหละจิมโทมัสกับจอห์นโทมัสเนาะใช่ป่าวะที่เขาเนี่ยสร้างตัวละครทีมของอาร์โนของดัชเนี่ยมีความหลากหลายมากนะครับอ่ะเรามีพ่อกล้ามโตอย่างอาร์โนชวาชเนเกอร์นะครับเรียกว่าเป็นแมนอะเป็นหัวหน้าเนาะเป็นทหารกล้ามโตมิสเตอร์โอลิมเปียนนะครับเรามีเบรนนะครับเป็นชายกล้ามโตเหมือนกันอาจจะไม่เท่าอาร์โนแต่เราก็จะว่าเป็นตัวละครที่พูดได้ badass มากเขาถือปืนกลก้อนโตขนาดโดนยิงที่แขนเลือดออกแกก็ยังพูดว่าฉันไม่มีเวลาเลือดออกนะครับคือมันโคตรแมนเราเห็นพวกนี้มันโคตรเท่อะ
You're hit. You're bleeding, man.
I ain't got time to bleed.
Huh. Okay.
หรือแม้แต่ตัวบิลลี่เรียกว่าเป็นตัวละครที่เราเห็นชัดเจนว่าเขามีความแตกต่างจากคนอื่นเป็นคนที่มีเชื้อสายอินเดียนแดงแล้วก็เป็นนักแกะรอยเราก็จะถึงแบบตัวละครเนี่ยดู เป็นคนที่คนแรกๆที่รับรู้ว่ามีความผิดปกติอยู่นะครับ อ่ะเรามีพอนโชคนนี้เรียกว่าอาจจะเด่นน้อยสุดมั้งด้วยความที่ ผู้นำตรงบทแกอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มาคู่กับเบรนน่ะเป็นตัวละครคู่หูกันที่เข้าท่าดีนะครับและพูดถึงคู่หูของเบรนอีกคนนึงก็คือแม็กนะครับเราก็จะเห็นว่าตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ดู hardcore เหมือนกันนะครับเขาไม่พอใจที่ตัวดิลลอนเนี่ยอาจจะมาแบบทำแผนพังไงเราถึงตอนที่เขาเสียเพื่อนไปเนี่ยแกเรียกว่าคือแทบจะเสียสตินะครับและแกเสียสติได้แบบน่าสนใจมากๆอ่ะเราชอบตัวละครแม็กนะครับแล้วก็แน่นอนตัวดิลลอน ที่เป็นตัวละครเพื่อนเก่าของดัชที่ต่อมาเขาก็เหมือนแบบหลอกใช้ตัวอาร์โนนะครับมันก็มีปมแบบ มีความขัดแย้ง conflict มานิดๆหน่อยๆนะครับที่แบบเขาไม่ได้กะให้มันแบบเป็นดราม่าอะไรให้รู้แค่ว่าตัวดัสกับตัวดิลอนเนี่ยไม่ค่อยถูกกันแล้วค่อยมาเหมือนแบบดีกันในตอนท้ายไงมีการกัดกันนะหรือว่าเป็น dynamic ที่ เรียกว่าไงนั้นทำให้หนังเนี่ยมันดูไม่น่าเบื่อไงดูสนุกไปตลอดทางนะครับของตัวละครคู่นี้จนกระทั่งแกเนี่ยยอมไปต่อสู้กับ Predator ด้วยตัวเองนะครับ หรืออย่างเชนแบล็กที่มารับบทเป็นฮอว์กินจริงๆแกเป็นคนเขียนเรียกว่าไงนะเป็น script doctor คือเหมือนคอยแก้บทนี่หน่อยไงก็แกเป็นคนแน่นอนแหละคนจำได้ว่าแกชอบพูดโจ๊กอะไรเกี่ยวกับ pussy นะครับนั่นแหละ เนี่ยตัวละครเนี่ยมันมีความหลากหลายนะครับ และทำให้เราเนี่ยรู้สึกผูกพันกับทีมของตัวดัชได้ไม่ยากต่อให้เราเนี่ยไม่ต้องรู้อะไรเกี่ยวกับปม ของตัวละครนี้หรือว่าไปเจอกันที่ไหนมาไปรบกันที่ไหนมาบ้างนะครับเรารู้แค่ว่าเขาเคยรบที่อัฟกานิสถานหรือมั้งหนังที่ตัวละครพอนโชพูดนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าระหว่างทางเนี่ย หนังตอนแรกดูเหมือนจะเป็นหนังแนวสูตรสำเร็จเนาะที่แบบตัวเอกไปตะลุยล้างผลาญเนี่ยแต่เราก็จะเห็นความลึกลับตลอดทางนะครับโดยเฉพาะฉากต้นเรื่องที่มียาเอเลี่ยนโผล่มานะครับแล้วก็เริ่มถึงฉากตอนที่ตัวบิลลี่เจอศพของทีมของจิมฮอปเปอร์นะครับ เรียกว่าเปิดมานี่คือเขาเอาคนดูบางคนที่แบบเริ่มแบบ แหวะเลยนะครับเพราะฉากมันค่อนข้างจะโหดเนาะ หลังจากที่เราเนี่ยเอ้ยลุ้นอยู่ว่ามันมีตัวอะไรมีอะไรบางอย่างจับตามองเขาอยู่ หนังก็ตัดกลับมาที่หนังบู๊แบบ eighty style เต็มรูปแบบนะครับเราจะเห็นว่าโอ้โหแม่งระเบิดแบบภูเขาเผากระท่อมมากๆนะครับแม่งโคตรมันน่ะคือความมันในสไตล์ยุค80มากๆที่ยุคปัจจุบันเนี่ย ทำไม่ได้อะเพราะว่าเหมือนแบบยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะนี่ความสนุกของยุค 80 ที่ดูปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังมันอยู่แต่ที่แน่คือเอามาทำซ้ำไม่ได้ในยุคสมัยนี้นะครับ ก็อาจจะมีบ้างแหละอย่าง Expendable เนาะที่เป็นหนังจริงๆหนังเนี่ยก็หนังแนวล้อเหมือนแบบอะไรอะโฮมาตอนหนังยุค 80 นะครับ แล้วจากที่พวกเขาเนี่ยกวาดล้างซะจนเฮี้ยนเนี่ยพวกเขาก็เหมือนแบบอาจจะทางกลับแล้วแต่เหมือนเส้นทางเดิมมันกลับไม่ได้นะครับก็เลยต้องเลาะป่าไปอีกทางหนึ่งและคราวนี้แหละหนังจึงหักสูตรนะครับจากตอนแรกเป็นหนังให้ดูเหมือนหนัง eighty สไตล์แอคชั่นแบบบูล้างผลาญตัวเอกแกร่งมากเขาปูมาชัดเจนเนี่ยนี่ความฉลาดของการกำกับหนังนะครับว่าตัวเอกมันเก่งมากๆมันถล่มฐานทัพซะแบบเรียบวุฒบาดเจ็บนิดๆหน่อยๆเนี่ยแต่ มันมีอะไรบางอย่างจับตามองพวกเขาอยู่แล้วจากนั้นเนี่ยจะหนังบูล้างผลาญกลายเป็นหนังระทึกขวัญปนสยองขวัญเต็มรูปแบบนะครับ ปกติหนังแนวไล่เชือดเนี่ยที่ผ่านมาเจสัน013ฮาโลวีนเนี่ย Texas Chainsaw เนี่ย ตัวเอกมันจะเป็นวัยรุ่นใช่ไหมหรือแบบสู้อะไรไม่ค่อยจะได้นะครับก็คือหนีอย่างเดียวไงมันก็จะมีความน่ากลัวในแบบนั้นที่ตัวเอกทำอะไรไม่ค่อยได้หรือบางทีก็อาจจะสู้ได้ตอนท้ายแหละแต่กรณีของ Predator คือทหารน่ะคอมมานโดหน่วยโคตรเทพอะถูกฆ่าไปทีละคนอย่างง่ายดายโดยอะไรบางอย่างแบบเขามองไม่เห็นนะครับ เนี่ยมีความหักสูตรที่น่าสนใจนะครับ และเป็นการควบ2หนังแนวเนี่ยในแบบเดียวกันได้แบบที่หนังเอเลี่ยนทำนะครับก็คือหนังแอคชั่นสยองขวัญนะครับ และความฉลาดในการกำกับก็คือการเรียกว่าไงนะปูอะไรไว้และไปทิ้งท้ายในตอนหลัง อย่างตอนที่มีการเปิดต้นเรื่องว่าไอ้กลุ่มแรกที่จิมฮอปเปอร์ถูกฆ่าโลกหนังเนี่ยที่บิลลี่ก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยยิงไปทั่วทุกทิศทางนะครับแสดงว่ากลุ่มจิมฮอปเปอร์เนี่ยเขาสับสนคือยิงมั่วเลยไงถูกอะไรบางอย่างโจมตีนะครับ ในขณะที่ตอนที่เบรนเนี่ยถูกยิงทะลุอกตายเนี่ยเราก็จะว่าทางแมงเนี่ยคือแบบแกยิงมั่วแหละไงคือแกเห็นเงาลางๆแหละแล้วพอพวกอาโนมาแกก็ทำแบบเดียวที่จิมฮอปเปอร์ทำเลยคือแบบยิงมั่วเพราะพวกเขาคิดว่า ต่อให้แบบยิงมั่วๆแต่คนน่ะพวกเขาคิดว่าเป็นคนไง คือต่อให้คนหนีไปได้ถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งรัศมีการยิงยังไงก็ต้องโดนใช่ไหมโดยที่พวกเขาไม่รู้ว่า Predator เนี่ยมันปีนบนต้นไม้ได้อย่างว่องไวนะครับเนี่ย มันแสดงถึงความกลัวความโกลาหลของทีมคอมมานโดโคตรเก่งกาจนะครับและช็อตแบบนี้เนี่ยมันก็จะเกิดกับ Predator ตอนท้ายด้วย คอนเซ็ปต์ของหนัง Predator ชื่อ Predator มันจึงไม่ได้หมายความว่ามันคือตัวยั่วใจอย่างเดียวมันคือทั้งสองฝ่ายตอนแรก Predator มองพวกอาโนเป็นเพียงเหยื่อเฉยๆซ้ำนะครับแต่พอตอนหลังที่อาโนอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยอ่ะแกเลยว่าเอ้ยแค่ปืนหรือแรงเดียวไม่พอแล้วแกต้องใช้แผนมีการวางกับดักเราจะว่าแกอาจใช้โคลนทาตัวส่งเสียงร้องเรียก Predator แล้วก็จุดไฟเพื่อให้มองเห็น Predator ได้ง่ายและพอแกยิงธนูระเบิดปุ๊บเนี่ย Predator ก็ทำสิ่งเดียวที่อาโนทำคือยิงอย่างสับสนเพราะแกไม่เห็นอาโนไงแกก็ยิงมั่วเหมือนกันนะครับเนี่ยมันคือเรียกว่านะหยอกอะไรไว้ก็มาทิ้งท้ายในอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่คือคอนเซ็ปต์ของ Predator ที่ถือว่าหนังเนี่ยมันฉลาดมากนะครับที่เป็นหนังที่มีคอนเซ็ปต์หรือแบบ ในเรื่อง basic มากๆอ่ะ และก็อย่างหนึ่งที่ถือว่า มันคือ eighty style แต่มันยังคง เอกลักษณ์และน่าจดจำในทางที่ดีนั่นคือ one-liner เรียกได้ว่า จะมีดารากี่คนน่ะที่พูด one-liner ได้เด็ดเท่าอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์ one-liner คือเหมือนแบบอะไร dialogue สั้นๆที่ตัวเอกมักพูดอะไรเท่ๆหรือแบบพูดอะไรแล้วมันน่าจดจำอ่ะเนาะอย่าง Predator นี่คือโคตรเยอะไปหมดนะครับอย่างอะไรเอามีดปักที่ท้องของทหาร stick around แบบรออยู่นี่ก่อน stick around ไงก็คือโดนมีดปัก ติดเอาไว้ไงมึงติดอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับก็คือเนี่ยมันฮา
Stick around.
คนไทยอาจจะไม่ฮาแต่ฝรั่งแม่งฮานะครับหรือแบบ knock knock ปะปังอย่างนั้นแหละ
Knock, knock.
แล้วก็ dialogue ในตำนานนะครับ if it bleed we can kill it ทำมันเลือดออกได้แล้วก็ฆ่ามันได้ซึ่ง dialogue นี้เนี่ยก็ถูกนำมาใช้ใน Prey ด้วยนะครับที่ตัวพี่ชายของนางเอกพูดเนาะ
Its blood was on the leaves.
If it bleeds, we can kill it.
แล้วก็แน่นอน Get to the chopper
Run! Go! Get to the chopper!
นั่นแหละ แค่ประโยคง่ายๆไปขึ้น chopper ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ แต่คนพูดไงมันขึ้นอยู่กับคนพูด ถ้าคนพูด dialogue มันถึงหรือว่าแบบอารมณ์มันถึงอ่ะและน้ำเสียงของคนพูดด้วยลิงอาโนดาราที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์เนาะชาวออสเตรียเนาะ Get to the chopper เนี่ยมันเป็นที่น่าจดจำมากๆนะครับ เรียกว่าเนี่ยมันคือความ cheesy ของยุค 80 แต่ก็มีความฉลาดในแบบที่หนังยุค 80 ทั่วไปแอคชั่นทั่วไปเนี่ยทำไม่ได้นะครับ แต่ก็ใช่ว่าหนังมันจะแบบสมบูรณ์พร้อมขนาดนั้น จริงๆหนังมันก็มีplot hole นิดๆหน่อยๆแหละอย่างเช่น ตอนพวกอาโนวางกับดักจับ Predator ใหม่ๆอ่ะจริงๆก็สงสัยนะว่า Predator หายไปไหน มันไม่มองอยู่เหรอ ตอนที่พวกเขาเนี่ยกำลังเนี่ยทำแหทำอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยผมก็สงสัยว่ามันไปหายหัวไปไหนนะครับ มันก็น่าจะมองอยู่แหละ แต่อาจจะไม่เห็นตัวกับดักพวกเขาทำอยู่ก็ได้เนาะ ซึ่งทำให้เห็นเลยว่าเอ้ยต่อให้หนังมันมีคอนเซ็ปต์ง่ายๆเนี่ย ถ้าตัวผู้กำกับเขาเก่งกาจพอที่จะเล่าหนังเนี่ยให้มันสนุกมีฉากน่าจดจำเนี่ย ก็สามารถทำให้หนังทั้งเรื่องเนี่ยกลายเป็นหนังที่ยอดเยี่ยม masterpiece ได้นะครับ พูดตามตรง Predator เนี่ยถ้าเกิดจะอันดับแบบฉากเด็ดในหนัง Predator ภาคแรกอ่ะมันเยอะอะโคตรเยอะนะครับ ตั้งแต่ฉากลุยถล่มกองทัพทหารฮอปอะไรนะฮอว์กินตายคนแรกตัวเชนแบล็กตายคนแรกตัวเบนตายแม็กระเบิดยิงตัวแม็กโดนยิงหัวอะไรแบบนั้น ดิลลอนโดนยิงตัดแขนขาด บิลลี่ไปตีกับ Predator อาโนส่งเสียงร้องเพื่อเรียก Predator มาเนี่ยมันเป็นฉากที่มันเดือดและมันน่าจดจำนะครับ แล้วก็แน่นอน ตัวยศจาเองนะครับด้วยความที่ตัวไซบิสตันเนี่ยใช้เวลาไม่กี่สัปดาห์การสร้างดีไซน์ Predator ใน new look ใหม่นะครับก่อนที่ look เก่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไงใน look ใหม่เนี่ย ขนาดมีเวลาน้อยนะ ยังสร้างสรรค์ monster ที่น่าจดจำที่สุดในโลกภาพยนตร์ได้นะครับ และตัวคอนเซปต์มันน่าสนใจมากในแง่ของที่ว่ามันไม่ใช่ เอเลี่ยนที่มันกะจะฆ่าอาโนแบบหรือแบบอ่ะมันเป็นนักล่าแหละ นักล่า ถ้าใครแบบบอกว่าเอ้ยทำไม Predator มันดูขี้โกงจัง เอาจริงนักล่าในแบบมนุษย์เนี่ยเราขี้โกงใช่ไหมเวลาพวกนักล่าไปยิงพวกสิงโตไปยิงเสือเขามีปืน เขาก็ต้องมีเทคโนโลยีที่ดีกว่าเพื่อไว้ต่อสู้กับสัตว์ไปฆ่าสัตว์ใช่ไหมพวกเขาคงไม่เสี่ยงอันตรายเองอะเนาะ Predator ก็ทำไม่ต่างกันหรอก มันก็ต้องการหาเหยื่อที่มันมีอาวุธ หรือเหยื่อที่มันสู้ได้ มันก็ใช้เลเซอร์ยิงปิ้วปิ้วปิ้วของมันมีการล่องหนของมัน แต่พอมันเจออาโน มันโดนอาโนเล่นงานตั้งสองรอบใช่ไหม เราก็เจอ Predator แกไม่ได้มองอาโนเป็นเหยื่อแล้ว แกมองเป็นคู่ต่อสู้ ประมาณว่ามันคงแบบโอ้ไม่เจอใครแบบทำแบบนี้ได้มาตั้งนานเลยนะครับ อย่างตอนที่มันเจออาโนมันก็แบบเหมือนตัดสินใจว่าจะเอาไงกับมันดีนะครับ คือจะฆ่าอาโนไหมอ๋อฆ่าได้ถือว่าเป็นเหยื่อของมัน แต่แบบดูที่มันทำดิโอ้โหมันเก่งใช้ได้นะเหยื่อคนนี้เนี่ยอ่ะมันจะมองเป็นเหยื่อแล้ว มันก็เลือกจะแบบ ถอดอาวุธถอดหน้ากากออกมานะครับ แล้วก็แบบ dialogue น่าจดจำ dialogue หนึ่งนะครับ you one ugly motherfucker นั่นแหละ
You one ugly motherfucker.
แต่เราก็เห็นว่า Predator นั้นแข็งแรงมากๆขณะที่อาร์โนแม่งกล้ามโตอย่างนั้นยังทำอะไร Predator ไม่ได้นะครับซึ่งก็เป็นคอนเซปต์ที่หนังเรื่องต่อมาอย่าง Prey เรื่องล่าสุดเนี่ยก็ใช้คอนเซปต์เดียวกันคือถ้าจะสู้กับยศจาเนี่ยแรงอย่างเดียวไม่ได้ คือทั้งอาร์โนที่แบบเป็นดารากล้ามโตหรือแม้แต่ตัวนางเอกใน Prey เนี่ยที่เป็นผู้หญิงดูอ่อนแอเนี่ยทั้งสองคนถึงแม้อะแรงจะดูต่างกันเพศก็ต่างกันแต่พวกเขาสู้ด้วยสิ่งเดียวกันคือใช้ฉลาดใช้ความฉลาดใช้สมองสู้นะครับอาร์โนก็เตรียมกับดักสุดท้ายล่อไว้แล้วเนาะ แต่เราก็เจอว่าตัว Predator เนี่ยคือแบบมันไม่ได้หลงกลไง ถ้าเกิดดูผมดูหลายรอบเนี่ยก็เจอว่าเป้าหมายอาร์โนคือเหมือนแบบอะไรนะ ถ้าเกิดโดนกับดักเชือกมันจะมัดที่คอหรือขาแล้วก็โดนเหวี่ยงขึ้นไปโดนมีไอ้ท่อนไม้หินด้านหลังเนี่ยยกตัวขึ้นมานะครับ และตอน Predator อ้อมไปเนี่ยอาร์โนแกก็กะจะแบบอ่ะกูรอดกูตายหาแล้วกูแบบไม่รอดแล้วแต่พออาร์โนนึกขึ้นได้เอ้ยไอตัวไม้ถ่วงน้ำหนักเนี่ยเอามาใช้ทุบ Predator แทนได้นะครับแล้วก็ตอนท้ายที่ Predator นั้นก็ ใจไม่สปอร์ตเท่าไหร่นะครับกูแพ้กันกูก็ตายหาไปพร้อมกับมึงเลยกันนะครับ Predator เนี่ย แล้วรวมถึงฉากหัวเราะอันลือลั่นนะครับเรียกว่าเนี่ยทุกอย่างของหนังเหล่านี้มันเท่มันน่าจดจำอ่ะ คือมันไม่จำเป็นจะมีความหมายหนังแบบมันไม่จำเป็นต้องมี symbolism ตลอดก็ได้เนาะเหมือนกับหนังแอคชั่นแบบเด่นๆหลายเรื่อง Inception อะไรแบบนั้นแต่ถ้าเกิดมีแบบมีความเท่มีความฉลาดการเล่าเรื่องก็พอ มีตัวละครน่าจดจำ moment น่าจดจำเนี่ยมันก็เป็นหนังชั้นยอดได้นะครับเรียกว่าโอ้โหผมไม่รู้จะอวยยังไงอ่ะผมชอบ Predator มากๆนะครับมันเท่อะ มันเท่แบบที่หนัง Predator ภาคต่อมาเนี่ยมันก็มีบ้างแหละแต่ มันไม่ได้เยอะเท่าภาคแรกไงอ่ะภาค2ก็ Predator ผมมาหลายตัวตัวโดนัลด์ โกลเวอร์ตัดแขน Predator บ้างนะครับ อย่างภาค3ก็อ่ะคุณซามูไรคนนั้น ฉากเดียว <laughs> ภาค3ฉากนั้นมาเท่เท่โคตรๆฉากเดียวนะครับ The Predator ไม่มีอ่ะช่างมัน Prey ก็เยอะแยะนะครับตอน Predator มัน badass ไปฆ่าพวกฝรั่งเศสเรียบนะครับแล้วก็นางเอกตอนวางแผนแล้วก็คุณพี่ชายที่โคตรเท่เหมือนกันนะครับ ความเท่ของ Prey ก็คือมันมีฉากที่น่าจดจำหลายฉากไงนี่แหละดังนั้นเนี่ยสรุปแล้วหนังที่ดีหนังบล็อกบัสเตอร์ที่ดีเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมี story ซับซ้อนอะไรตัวละครมันจะมี background อะไรแต่ถ้าผู้กำกับเขาเก่งพอที่จะเล่าเรื่องให้เราเนี่ยจดจำตัวละครเหล่านั้นมีฉากแอคชั่นที่น่าสนใจดูดุเดือดแล้วก็ต่อให้ไม่มีฉากแอคชั่นเนี่ยมันก็มี moment ที่เราเนี่ยจดจำได้นะครับคือแบบทั้งความเท่ทั้งความ badass อะไรเนี่ย นั่นแหละถึงก็เป็นหนังที่แบบทั้งดีแล้วก็สนุกได้นะครับในมุมมองของผมนะครับซึ่ง Predator เนี่ยอยู่ในหมวดนั้นนะครับอุ้ย เรียกว่าผมให้คะแนนเนี่ยผมให้เต็ม10แบบ Predator มันคือหนังระดับนั้นเลยนะครับแต่นั่นแหละมันก็คือมุมมองผมนะครับเพราะคิดว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะมองว่านี่คือหนังแอคชั่นธรรมดาก็ได้เนาะที่มีเอเลี่ยนมาบุกโลกอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ